โต้กูยอมรับไม่เมา กันกูไม่กินอ่ะ แต่มึงต้นได้ เมื่อกูกินก็กินต้นกินก็กินกูไม่กินแต่ว่าอะไรกว่า มึงนั่งแล่อยู่มา พวกนี้นั่งกินลาบเลยดีกว่าน้องดมในเบียร์ลอยที่กว่าเนี่ย มันว่าไปไหนกูกินข้าวกูแหละ กูเล้งไปแม่คลีนั่นแหละ ไปกินแม่คลีเออขาต้นตอก ไอ้ดื้อเนี่ยนะกูเบิดหม้อว้าว ใส่เตียงใส่ทุกมันเก่งไรอ๋อไม่รู้แกงในเป็ดใส่ซ้อม มันเพื่อหยัดแม่มแกงในเป็ดใส่ซ้อมแกงปลาหม้อเลย เลยเรียกนายแพทย์ปลาหม้อปลูหน้าแดงก็เรียกนายแพทย์ ใส่เอ็มตืบ เสียตัวโลมันนายแพทย์แล้วแต่มันหม้อใหญ่อ๋อครับครับครับ คือจริงอะไร ว่ามึงเชื่อไหมกูว่าอเมริกาในแกงถ้วยที มึงสั่งถ้วยหนึ่งเลยเฮ้ย อเมริกาตะไคร้ถ้วยหนึ่งทิ้งว่าโจกี่ตัวอ่ะไม่รู้สอง สองตัวสองตัวเป็นคำตอบสุดท้าย เดี๋ยวกูสั่งข้าวมาจำหนึ่งกันแล้วที่ผมติงเออ ไอตัวตายนอนจมน้ำแกงปลายห้างลอยถึงตัวบนนอนแกงมึงเจอมันไข่ในแผลเท้าไม่ตีน กูล้างมือสะอาด ด้วยสบู่เซฟการ์ด ใช้ปราศจากแบคทีเรีย เลยยุ่มลงบนเนื้อปลาหม้อแล้วปลามาโปลงบนข้าวเลยเศร้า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  พลิกเสกโน่เลยตึงยุ่ม ลงบนหม้อเลยแล้วมาโปลงบนข้าวเลยเศร้าเศร้าเศร้าแต่เศร้าแต่เนื้อมันนี่ไข่มันไม่เศร้า ใส่ไข่มันปล่อยแต่เล่นตัวอยู่ริมถ้วยตรงนั้น ไข่ปลาหม้อเติมเติมมันก็ไหวไว้รับประทานหลังอาหารป่ะ แล้วดื่มน้ำมากๆป่ะ เจ็บแม่มันกินยาแก้ปวดเถอะ พอว่ากูกินข้าวเสร็จ มึงแลกคอกูนะ ใช่ชาติประชนไม่กูไปเปิดหม้อนูน้ำตีเรียน เหนียวดำน้ำตีเรียนเหนียวดำเออมันได้เรื่องออกเตงเออความอเมริกาในน่ะเหนียวเรียนถ้วยที่มันตักใส่ถ้วยเบืองได้ ว่าป่ะ ถึงไหนมันตักเหนียวดำใส่ถ้วยเบืองแต่อเมริกาก็จะใจถึง อเมริกาวันนาถึงจานเอาเองแต่เท่าใดกันนี่ กูช่วยวักใน กวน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 มึงเชื่อไหม กวนนาเรียนม่อนทอง ใส่เนื้อดี ตอนที่กูช่วยวักกวนนั้นบอดตอนนั้นเนื้อเรียนแต่ยิกวักอยู่เป็นคุ้งมันคุ้งแผลมันนั่นแต่ปะ กูลาดลงบนเหนียว คลั่นคิดว่าไอ้น้ำเท นุ่นเด็ดลงตองตัวเนื้อเรียนกลางก้าวเพิ่ม เฮ้ย เพื่อนอยากไปเที่ยวเลย เนี่ยเรียกไปอยากไปเที่ยวเลยใกล้ว่าอะไรวะ นี่มันบาปแต่ยังเบียร์ตอนนี้เรากูเมารถไปไม่คลีนเลย ใช่ กูไปกินคุดลองกูปะ แกแม่มกินคุดลองเหรอได้ทุกอันใหม่ใหญ่ๆกินคุดลองก็ได้หมูกระเทียมก็ได้ แซนด์วิชก็ได้ชีสก็ได้ปะ ไอ้เด็กไฟดูฮีมาอยู่แคมอ๋อ แม่มสักรังเลยกับกูนะ โอเค ไอ้ไรโอเคตกลง ใครบอกมึงหลายเปลี่ยนลุงน้องรถ ใช่บอกเรือว่าคนว่ากูมาแต่เนย ถึงได้ก็แล้ว แกนแกแดงว่า ลูกบาเบอร์ตัวเดียวปลาลงโซพอ นะถึงลงน้องรถว่าโอเค รถจอดแกลง กันเลยกูถามมันลูกบาไปเลยลูกโอเคก็มันว่าตกลงเลยลุง กูจำไว้เลยกันนั้น กระรถเลนขึ้นกวนดินแทนตรงนั้นพอดีเก่งหลังซัดลุ้นแต่หลังกา ว่า ผ่านตั้ง ว่าไหนว่าไหนว่าโดเก่งโอเคหลังซาดผ่านแล้ว นั่นแหละเก่งโอเคหรือแล้วเลยเก่งมันตกลงแล้ว ตอนนี้ตกลงแล้วมันโอเคตั้งเป็นกับมันนั่นแหละ